เป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเจตจำนงเสรีหรือว่า free will ของมนุษย์เนี่ยคืออะไรนะฮะ คราวนี้เราจะเห็นสภาพสังคมในยุคกลางนะฮะซึ่งจะมีความ เปลี่ยนแปลงไปนะฮะในรูปแบบแนวความคิดนี้เรามาในอีกแนวความคิดหนึ่งนะคือแนวความคิดด้วยสังคมในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการทำไมมันถึงเป็นยุคนี้นะถ้าในภาษาอังกฤษก็เรียกว่ายุคเรเนซองส์นะแนวคิดว่าด้วยสังคมในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนะฮะหรือยุคเรเนซองส์เนี่ยเป็นยุคสมัยแห่งการตื่นรู้ทางปัญญาหรือ Enlightenment นะฮะทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้นะเพราะเป็นการนำหลักของเหตุและผลมาต่อยอดและใช้ในการอธิบายสิ่งที่เรียกว่าสังคมนะฮะในทฤษฎีทางสังคมวิทยาเนี่ย อาจารย์จะแนะนำแนวความคิดของนักคิดให้ฟังทั้งหมดสามท่านนะฮะก็คือโทมัสฮอบส์นะฮะชองชาครุโซแล้วก็เฮเกลนะฮะซึ่งสามคนนี้เป็นบุคคลที่สำคัญที่เรานำเอาความคิดของเขาเนี่ยมาอธิบายการเป็นไปของสังคมนะฮะ เรามาดูโทมัสฮอบส์ฮะเขาก็มีอายุอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดนะฮะถึงปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ในช่วงคริสตกาลนะฮะ ในทัศนะของเขาเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าสังคมเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองนะฮะอันนี้เขาก็ยังยืนกรานหรือว่าให้คำสนับสนุนแนวความคิดของเซนต์โทมัสอควายนัสใช่ไหมฮะเขาบอกว่าสังคมเนี่ยต้องมีผู้ปกครอง โดยเขามองว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยล้วนแต่เป็นโลกที่อยู่ในความโศกเศร้าและความเดียวดายเขาเชื่อว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยคือการแข่งแย่งชิงดีคือการต้องมาต่อสู้กันนะฮะดังนั้นการรวมตัวกันอยู่กันเป็นสังคมเนี่ยจึงอะไรฮะมีความจำเป็นที่จะต้อง มีผู้ปกครองควบคุม เขาได้นำเสนอรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มนะฮะหรือได้นำเสนอรูปแบบการปกครองในรูปแบบ absolute monarchy หรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเองนะฮะก็คือว่าเออพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยเขามองโลกในแง่ร้ายอย่างนี้แล้วกันนะฮะเขามองว่าเออมนุษย์เนี่ยมีการแข่งแย่งชิงดีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคณะหรือตัวแทนในการปกครองรัฐเข้ามานะฮะก็คือระบอบกษัตริย์เข้ามานั่นเองก็คือผู้มีอำนาจอันชอบธรรมในการที่จะปกครองสังคมนะฮะนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังได้นำเสนอแนวคิดสัญญาประชาคมนะฮะซึ่งเป็นสัญญาหรือพันธะ นะฮะระหว่างอะไรฮะกันและกันของมนุษย์ที่อยู่ในสังคมนะฮะถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในยุคกลางเนี่ยจะเป็นพันธะสัญญาที่เกิดระหว่างอะไรฮะมนุษย์และพระเจ้าถูกไหมฮะแต่ในยุคนี้พันธสัญญาเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันในสังคมนะซึ่งตกลงกันว่าจะเลือกคณะหรือบุคคลหรือใครที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ยเข้ามาที่มีสิทธิในการที่จะยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ในสังคมพวกเรานึกออกไหมฮะก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเห็นไหมมันมันมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วเขาก็สนับสนุนแนวคิด รูปแบบการปกครองที่มีคณะหรือตัวแทนเนี่ยเข้ามา ยุติความขัดแย้งระหว่างเห็นไหมมนุษย์กับมนุษย์ในสังคมนะฮะโอเคอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นนักปราชญ์นะฮะชาวฝรั่งเศสที่มีความสำคัญก็คือชองชาครุโซนะมีอายุอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ในช่วงคริสตกาลนะฮะความคิดของเขาเกี่ยวกับสังคมเนี่ยคือความคิดที่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นพลเมืองของสังคมนะฮะการรวมตัวกันเป็นสังคมเนี่ยจะต้องมีความยินยอมพร้อมใจกันของพลเมืองซึ่งจะมีความแตกต่างกันในแนวคิดของฮอบส์นะฮะเรามาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮอบส์คิดว่ามนุษย์เนี่ยธรรมชาติเนี่ยคืออะไรฮะการแข่งแย่งชิงดีต่อสู้กันเห็นไหมต้องมีตัวแทนเข้ามาเพื่อยุติความขัดแย้งนั้นนะครับแต่รุสโซเนี่ยเน้นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนดีโดยธรรมชาติถ้าเรามองมนุษย์ก็คือเหมือนกับมนุษย์เนี่ยเปรียบเหมือนผ้าขาวแล้วกันนะฮะแต่การที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่นะฮะเป็นพลเมืองในสังคมเนี่ยเพราะว่าเขามีความยินยอมพร้อมใจกันนะฮะความยินยอมพร้อมใจนี้เกิดขึ้น และเรียกว่าสัญญาประชาคมเพราะฉะนั้นสัญญาประชาคมของรุสโซกับกับฮอบส์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเพราะว่าฐานความคิดที่ว่าฮอบส์เนี่ยมองว่ามนุษย์เนี่ยเหมือนกับอารมณ์แบบผ้าดำที่มีการแข่งแย่งชิงดีกันนะฮะมีความ ไม่ดีแล้วก็มีความที่รู้สึกว่าจะต้องปกป้องทรัพย์สินส่วนบุคคลเนี่ยซะส่วนใหญ่กลายเป็นว่าเขาก็มองโลกในอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะแต่รุสโซก็มองโลกในอีกแบบหนึ่งว่าเออมนุษย์เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นแบบเป็นผ้าขาวเป็นแบบคนดีโดยธรรมชาตินะการเข้ามาอยู่ ในสังคมเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อเข้ามาอยู่เพื่อต้องการยุติความขัดแย้งแต่เข้ามาเพื่อมีอะไรฮะมีความยินยอมนะฮะ และทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสัญญาประชาคมขึ้นระหว่างประชาชนกับประชาชนนะสัญญาประชาคมเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าประชาชนจะให้อะไรกับสังคมและสังคมจะให้อะไรกับประชาชนนั่นเองเห็นไหมพันธสัญญาของ social contract เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นคำที่เกิดขึ้นระหว่าง เป็นอะไรฮะเป็นมนุษย์กับมนุษย์ในสังคมและจะไม่เหมือนกับรูปแบบพันธสัญญาในยุคกลางที่เกิดขึ้นอะไรฮะระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าถูกไหมฮะ และมีสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นมาในยุคนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสิทธิและหน้าที่เห็นไหมฮะ concept นี้ไม่เคยมีมาก่อนในโลกมนุษย์นะฮะก็คือเรื่องสิทธิและหน้าที่เนี่ยอาจจะมีในยุคกรีกโบราณมีการศึกษาไปแต่ว่า ยิ่งแสดงออกให้เด่นชัดเนี่ยในแนวความคิดของรุสโซนะก็คือเรื่องสิทธิและหน้าที่เขากล่าวว่ารัฐบาลเนี่ยคือผู้ที่ประชาชนอะไรฮะยอมมอบอำนาจอันชอบธรรมให้ปกครองประชาชนนะฮะและประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะถอนอำนาจนี้ถ้ารัฐบาลไม่ทำตามสัญญานะฮะ อันนี้ก็เป็น concept แนวความคิดของเอ่อแนวรัฐศาสตร์และสังคมวิทยานะฮะเกี่ยวกับในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการถ้าเราลองไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในยุคตั้งแต่กรีกโบราณนะเราลองจินตนาการว่าสังคมเป็นยังไงนะสังคมบุพการทำไมคนถึงต้องเข้ามาอยู่ร่วมกันนะฮะจินตนาการว่าเออเกิดภัยพิบัติธรรมชาติอะไรคนจึงเข้ามาอยู่ร่วมกัน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมนุษย์ก็อะไรฮะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางแนวคิดขึ้นนะฮะก็คือเข้ามาในยุคกลางแล้วมีคริสตจักรเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในสังคมในสมัยนั้นนะฮะกรอบความคิดหรือพันธสัญญาระหว่างมนุษย์ที่อยู่ในสังคมเนี่ยจึงเป็นในแบบมนุษย์กับพระเจ้านะฮะพระเจ้าบอกว่าเออกรอบความยุติธรรมคืออะไรคุณก็ต้องปฏิบัติตามนั้นหรือว่าถ้าคุณอยากจะได้รับชีวิตที่ยุติธรรมเนี่ยคุณก็ต้องเข้ามาอยู่ในเมืองของพระเจ้าอธิบายรูปแบบสังคมในยุคกลางจนมาถึงยุคฟื้นฟู ศิลปะวิทยาการใช่ไหมฮะที่มีเรื่องพันธสัญญาหรือสัญญาประชาคมเข้ามาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของพันธสัญญาระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ที่อยู่ในสังคมนะครับอันนี้เราก็จะเห็นการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในสังคมในแต่ละยุคเนี่ยพวกนี้เป็นพื้นฐานนะฮะในการอธิบายทฤษฎีทางสังคมวิทยาที่จะเกิดขึ้นในบทต่อๆไปนะครับสำหรับแนวคิดในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเนี่ยนอกเหนือจากแนวความคิดของใครฮะแนวความคิดของโทมัสฮอบและรุสโซแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกแนวคิดอีกท่านหนึ่งก็คือแนวคิดของเฮเกลนะเฮเกลเนี่ยก็เป็นนักคิดอีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญนะมีอายุอยู่ในช่วง ปีคริสตศักราชนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะเขาเป็นนักปราชญ์เยอรมันเขาเริ่มมีการคิดเรื่องจิตเข้ามาแล้ว นะจิตวิทยาจิตนิยมเข้ามาแล้วเขาเชื่อว่าจิตและธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันและแยกจากกันไม่ออกนะฮะและไม่เป็นอิสระจากกันเขาเสนอว่าโลกคือการเปิดตัวออกและการแสดงออกของความคิดสมบูรณ์รวบยอดนะฮะโลกคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยปัจจัยภายในตัวเองในลักษณะวิพากษ์ซึ่งอาจารย์จะกล่าว ความคิดของเขาเนี่ยในแนวความคิดของคาร์ล มาร์กอีกทีนึงนะฮะมันอาจจะเป็นการเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของจิตนะฮะอาจารย์ก็ไม่สามารถเอาจิตของอาจารย์มาให้นักศึกษาดูได้ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงสิ่งที่เฮเกลเสนอเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยการพัฒนาหรือสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือการเป็นไปของสังคมเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหรือโลกในสังคมดีนะมันยังมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกทางจิตใจเนี่ยซึ่ง มีผลต่อการพัฒนาทางสังคมด้วยแต่ว่ามันมีผลอย่างไรเดี๋ยวอาจารย์จะไป กล่าวต่อไปในบทในความคิดของคาร์ล มาร์กซ์นะฮะ เขาบอกว่าในความคิดของเขาเนี่ยรัฐเนี่ยคือความเป็นจริงหรือรูปแบบความคิดเชิงศีลธรรมนะฮะรัฐเป็นเหตุผลในตัวของมันเองเฮเกลอธิบายของรัฐเนี่ยคล้ายๆกับเซนต์ออกัสตินนะก็คือว่า เเขาเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณสูงสุดนะฮะอันนี้เฮเกลเนี่ยเขานำผนวกเรื่องเมื่อกี้มีการอธิบายเรื่องสังคมมนุษย์พันธสัญญาสัญญาประชาคมใช่ไหมแต่เฮเกลเนี่ยนำเรื่องของจิตเนี่ย จิตใจหรือมายของภายในตัวเราเนี่ยมาเป็นตัวพิจารณาร่วมด้วยว่าเอ้ยการที่เราจะเข้าใจโลกเนี่ยเราละเลยเรื่องของจิตไม่ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะการรับรู้จิตวิญญาณสูงสุดเนี่ยใช้หลักเหตุผลคือจิตของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ใช้ศรัทธาอย่างเดียวนะการที่มนุษย์จะมาเป็นสมาชิกของรัฐถือเป็นอะไรฮะอิสรภาพและเป็นเกียรติของมนุษย์เองนะฮะรัฐแต่ละรัฐต้องมีอิสรภาพของตนเองในฐานะเป็นพลเมืองที่มีหน้าที่ ในการดำรงความเป็นอิสระและอธิปไตยของรัฐพร้อมๆไปกับรักษาความเป็นปัจเจกนะฮะของตนเองนะครับที่เขาคิดว่ามีสถานะที่เข้ามาแทนที่แบบแผนของศาสนาจักรในอดีตนะฮะ ค่อนข้างจะอธิบายยากมากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่เฮเกลนำเสนอเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยการที่จะเข้ามาในสมาชิกเนี่ยมี concept ขึ้นมาใหม่นะฮะคือเรื่องอะไรคือเรื่องอิสรภาพละ อิสรภาพหรือเจตจำนงเสรีของมนุษย์เนี่ยเห็นไหมเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเจตจำนงเสรีหรือว่า free will ของมนุษย์เนี่ยคืออะไรนะฮะเรามีอิสรภาพที่จะเดินไปกินอะไรก็ได้ในอาหารที่เราอยากจะกินอันนี้นึกออกใช่ไหมอันนี้คืออิสรภาพหรือเสรีภาพนึกออกใช่ไหมคุณอยากจะเข้าไปออกกำลังกายฟิตเนสสมมุตินะคุณก็เลือกได้ว่าคุณอยากจะไปเข้าฟิตเนสแบรนด์ไหนนึกออกไหมฮะคุณอยากจะไปออกกำลังกายที่มหาลัยหรือคุณจะไปออกกำลังกายที่สถานประกอบการเอกชนคุณก็สามารถคุณมีอิสระไง concept นี้เกิดขึ้นมาในยุคของเฮเกลแต่คุณจะมี free will ได้คุณจะต้องอะไรฮะ คุณจะต้องเข้าใจเรื่องจิตใจของคุณก่อนว่ามันมีเจตจำนงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเองเนี่ยในการที่คุณเข้าไปอยู่ในรัฐเนี่ยคุณไม่ได้เข้าไปเพราะพันธสัญญาแต่คุณเลือกที่จะเข้าไปเองโดยใช้เสรีภาพของคุณอิสรภาพของคุณที่จะเลือกเข้าไปอยู่ในรัฐนั่นเองนะครับโดยอิสรภาพหรือเสรีภาพที่คุณเข้าไปอยู่ในรัฐเนี่ยก็เป็นการอธิบายว่าคุณเนี่ยมีความต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในรัฐนั่นเองนะซึ่งแตกต่างจากการ เข้าไปอยู่โดย หวังผลว่าจะมีในเรื่องของพันธสัญญาในการคุ้มครองดูแลอย่างเดียวแต่เป็นเจตจำนงเป็นเกียรติของคุณเองอะว่าคุณอยากจะเข้ามาอยู่สมมุติว่าคุณเกิดมานะคุณจะเลือกเป็นสัญชาติไหนก็ได้ในโลกนี้แต่คุณเลือกประเทศไทยเนี่ยทำไมคุณถึงต้องเลือกประเทศไทยเพราะคุณอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างหรือความต้องการของเจตจำนงของคุณเองอ่ะในการเลือกเข้ามาอยู่เป็นคนคนไทยอ่ะคุณก็มีเหตุผลของตัวคุณเองใช่ไหมฮะไม่มีใครบังคับให้คุณมาเป็นคนไทยนึกออกใช่ไหมอันนี้คือเป็นเหตุการณ์สมมุตินะจะทำให้เห็นว่าเออความเป็นอิสรภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดนะฮะที่แปลกแล้วก็แปลกแยกออกไปนะและเราจะมาดูว่าเรื่องจิตกับเรื่องโลกทางสังคมนี่เริ่มเยอะขึ้นนะจิตโลกทางสังคมโลกทางกายภาพเนี่ยมันมีผลยังไงต่อการอธิบายทฤษฎีสังคมศาสตร์ในยุคต่อไปนะครับสำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ขอจบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ